หาได้ที่ไหน คาเฟ่ที่มองวิวเห็นทั้งตำบลที่นี่คือ บ้านไร่ไอทะเล กำมะลาคุยทั้งตำบล ไม่ใช่แล้ว เส้นทางในการเข้าจากหาดสุรินทร์ผ่านกำมะลาและควนยักษ์หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายมือเข้าเส้นป่าตองเดิม ขับรถไปประมาณสัก1 นาทีก็จะเห็นป้ายบ้านไร่ไอทะเล เมื่อเดินเข้ามานี่คือบรรยากาศด้านหน้า ตกแต่งในสไตล์ของไม้ทั้งหลัง บรรยากาศวิวดีร่มรื่นนะครับ เมื่อเดินเข้าไปนี่คือจุดเช็คอินจุดแรกที่เราจะต้องเข้าไปเช็คอินก่อนเลย บรรยากาศด้านหน้าเข้ามาแล้วเราจะเจอเคาน์เตอร์ ตู้ขายเครื่องดื่ม ขายไอศครีม และสั่งออเดอร์ เดินผ่านเข้ามามีขนมมีเบเกอรี่ขายด้วย นี่คือวิวที่มองออกมาด้านนอกด้านหน้าร้านคาเฟ่วิวบรรยากาศที่ตกแต่งด้วยไม้ มีดอกไม้ ที่จึ้งที่สุดเมื่อเดินผ่านเข้ามา นี่คือวิวที่ทุกคนจะได้เห็น วิวของทั้งตำบลกำมะลา ได้เห็นหาด เห็นตำบล วิวถือว่าเป็นคาเฟ่ที่สวยที่สุดของภูเก็ตณเวลานี้ วิวที่เราจะเห็นกัน เห็นมุมได้ค่อนข้างหลากหลายมาก แนะนำให้มาช่วงเย็นบรรยากาศดีแสงดี มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะ วิวที่เราเห็นนี่คือภูเก็ตแฟนตาซีและคาร์นิวัลแมจิกและต่อจากนั้นเราก็จะเจอหาดสามหาด นั่นก็คือหาดกำมะลา อยู่บริเวณนี้ หาดแหลมสิงห์อยู่บริเวณนี้ และหาดสุรินทร์อยู่บริเวณนี้เช่นกัน สถานที่นั่งมีทั้งแบบประเภท indoor ในบรรยากาศที่นั่งทานเครื่องดื่มและทานอาหาร ในบรรยากาศที่ร่มรื่น หรือเป็นแบบ outdoor มีมุมให้เลือกหลากหลาย ทั้งบริเวณบนระเบียง บริเวณชั้นล่าง มีจุดถ่ายรูปสวยจริงๆ เห็นมุมแบบนี้ ชั้นล่างคือจุดที่สามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะครับ นี่คือกระเช้าในการส่งเครื่องดื่มและส่งอาหารของทางคาเฟ่เขานะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าต้องมาให้ได้ บ้านไร่ไอทะเล วิวสวยๆจึ้งๆ นอกเหนือจากนั้นยังมีร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก gift shop ในราคาเบาๆ ในสไตล์วินเทจ นี่คือโต๊ะที่เราจะนั่งมาสั่งเครื่องดื่มในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ วิวสวยสะดุดตา น่านั่ง ถ้ามองจากด้านล่างขึ้นมา นี่คือจากมุมของคาเฟ่ ร่มรื่นน่านั่ง ถ้ามาช่วงเย็นๆนะครับคนจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยังมีพื้นที่ในการถ่ายรูปค่อนข้างสวยมาก นั่งจิบกาแฟ ทานข้าวพร้อมชมวิวตำบลกำมะลากัน มีมุมถ่ายรูปทุกจุดสวยงาม บอกได้เลยว่า ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ และยังมีการดีไซน์ตกแต่งร้านที่มีมุมถ่ายรูปอีกเยอะแยะ เมนูอาหารบอกได้เลยว่า สุดยอด ของหวานล่ะ ฟินไปตามๆกัน สุดยอดเช่นกัน มาเที่ยวกันนะครับ นี่คือบ้านไร่ไอทะเล หาด กำมะลา ภูผาพาเที่ยวแนะนำเป็นจุดหนึ่งที่ควรมาเช็คอินไม่ควรพลาดบ้านไร่ไอทะเล